โอ้เนยพอแล้วหาไปเรียนไปลูกไป เดี๋ยวพ่อทำเองไป
มันยังไม่สายหรอก
สายแล้วเขายัง
มันจะเสร็จแล้วพ่อ
ยังไม่ทันเข้าแถวเขานะ
มันเกือบเสร็จแล้วเนี่ย
ไปไปอย่าดื้อดิ
โอ้ไปก็ได้
ตีแม่งเลยนี่ ดื้ออะไรใครวะ
ได้พ่อแหละ
ยังไม่ย้อนอีก หมอนี่
โอ้ยไม่รู้จะให้มาทำไมแต่เช้าเนี่ย ตากฝนอีก โอ้ ยังไม่สายเลย หาที่หลบฝนก่อนนะ เออหนาวก็หนาว ไม่รู้จะให้ตากฝนมาทำไมก็ไม่รู้ โอ้ย ให้มาทำไมไม่รู้แต่เช้า มาถึงก็ไม่เห็นมีใครสักคนเฮ้ยไหว้พระก่อน สวัสดีครับ เจริญประเทศไทยทวีวิชัยชโย
เชิญค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีค่ะที่เรียกมาวันนี้อย่างแรกต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะคะว่าที่ผ่านมาคุณทำงานได้ดีมากๆและเป็นที่โดดเด่นที่สุดนะคะซึ่งตอนนี้เรามีโปรเจกต์หนึ่งซึ่งอยากให้คุณเข้ามาร่วมทำค่ะ
โปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์อะไรเหรอครับ
โปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่เรากำลังจะไปเสนอขายลูกค้ารายใหญ่ค่ะซึ่งทางเราประชุมกันแล้วว่าอยากให้คุณอ้นเนี่ยมาทำโปรเจกต์นี้เพื่อเป็นหัวหน้าของโปรเจกต์ค่ะ
อืม มันจะดีเหรอครับ
เรารู้ว่านี่เป็นครั้งแรกของคุณ แต่เราเชื่อว่าคุณสามารถทำมันได้แน่นอน เพราะว่าคุณเนี่ยทำยอดขายของเราอะเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดแล้วก็เป็นคนเก่งขยันเราเชื่อว่าคุณจะทำมันได้แน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
พ่อ
เอ้ย
ทำไมมาทำงานตากแดดเนี่ยป่วยอยู่ไม่ใช่หรอเดี๋ยวก็ป่วยกว่าเดิมหรอก
ถอนยาไม่ได้มาหลายวันแล้ว
โอ้โหแดดร้อนขนาดเนี้ย
นี่มันทำอะไร
มาชวนพ่อไปกินข้าวแล้วสิถึงเวลาแล้วเนี่ย ไปหาหมอไหม เดี๋ยวหนูพาไปก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเงินจะไปทำไมวะ
ไปหมอเดี๋ยวก็เป็นหนักกว่าเดิมหรอกแม่
ไปล้อหมดตังค์เรื่องเงิน
แต่พี่อ้นก็ข้างอยู่พอดีอะไม่พาไปหาหมอ ไม่เอาแล้วนะพ่อแดดมันร้อนถ้าเกิด พ่อเป็นอะไรขึ้นมามากกว่านี้ดาวกับพี่อ้นจะทำยังไง
เองจะบ่นทำไมไม่ดาวบ่นเหมือนคนแก่ก็ได้
พ่อนั่งรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวดาวไปหาอะไรมาให้กิน อ่ะ มีอะไรกินบ้างเนี่ยหิวจะปวดท้องแล้วเนี่ย
เออไปรอในบ้านก่อนไปพ่อใกล้ทำเสร็จแล้วเนี่ย
เร็วๆหน่อยนะหิว
เออเออไปรอไปไป
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยหิวแล้ว
อืม
โอ้โหไม่ได้ของโปรดดาวทั้งนั้นเลย ดาวกินนะ
อืม เป็นไงกลับมาจากโรงเรียนมีการบ้าน มีอะไรไหมอ่ะการบ้านอ่ะ
มีอยู่พ่อแต่ไม่เยอะหรอก
อืม เอาให้แน่นะเว้ยไม่ใช่มีแล้วหลอกพ่อนะเว้ย
ดาวส่งตรงครบอยู่แล้ว
เออ แล้วพี่เองล่ะติดต่อพี่เองได้ไหมทุกวันเนี่ย
ติดต่อไม่ได้เลยพ่อช่วงนี้เงียบๆไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
อืมพ่อก็ติดต่อไม่ได้ เองลองติดต่อพี่เองให้พ่อหน่อยดิ
ได้จ้ะ แต่ดาวไม่รู้ว่าพี่อ้นจะรับหรือเปล่านะ
ลองโทรอีกรอบมึงได้ดาว
แต่ดาวว่าไม่รับหรอกพ่อ งานน่าจะยุ่ง
อืม
นั่นไงโทรไปไม่รับอีกอะ
ไม่รู้จะมีเงินมีทองใช้ไหมอ่ะ
อ้าวหัวหน้ายังไม่กลับเหรอคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อว่าจะเอาเอกสารมาให้หัวหน้าเซ็นวันพรุ่งนี้อะค่ะ
อ๋อวางไว้ได้เลยครับ
แล้วนี่หัวหน้าทำอะไรอยู่อะคะ
กำลังเตรียมแผนงานไปนำเสนอลูกค้าอยู่
อืมช่วงนี้หัวหน้าทำงานดึกมากพักผ่อนด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ เออไปรอพ่ออยู่ธนาคาร
นี่จ้ะพี่อ้นโทรมาพ่อ
อืม เดี๋ยว ไป ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพ่อ
เออ
อะไร
มาสวน เป็นไงบ้างลูกสบายดีไหม
สบายดีเลยพ่อตอนนี้มี
อืม
ผมทำโปรเจกต์บริษัทใหญ่แล้วพ่อ
เป็นไงบ้างมีเงินใช้มีอะไรไหม
มีใช้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะส่งเงินให้ดาวครับพ่อพ่อไม่สบายเหรอครับ
อืม เป็นโรคคนแก่แหละเป็นเป็นหายหายไม่ต้องห่วงหรอก
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพ่อโอนเงินไปให้ดาวนะพ่อให้ดาวพาพ่อไปหาหมอ
เองพอใช้ไหมล่ะ
โอ้ยพอใช้อยู่พ่อ
ไม่ต้องโอนมาเยอะหรอก พอมีอยู่ ไม่ลำบากเท่าไหร่หรอก
โอเคพ่อเดี๋ยวผมต้องไปทำงานก่อนนะพ่อ
เออเออดูแลสุขภาพด้วยเด้อ
ครับพ่อพ่อก็อย่าลืมกินข้าวกินยานะพ่อ
อ่าอ่าอ่า
พ่อเริ่มเป็นหนักแล้วนะพ่อให้ดาวพาไปหาหมอไหม
ต้องไปให้เปลืองเงินหรอกลูก พ่อไม่เป็นไรมากหรอก
เงินแค่นี้เอง มันเทียบกับชีวิตของพ่อไม่ได้หรอก
มันไม่ตายง่ายหรอกลูกพ่ออยู่จนเองเรียนจบนั่นแหละ
ไปหน่อยเดี๋ยวจะเป็นหนักดาวจะทำยังไง พี่อ้นก็ไม่อยู่ไปทำงานเราก็อยู่กันสองคนแล้วนะพ่อ
มันจะพูดอะไรเยอะแยะไว้ดาว พูด ไปก็ เปล่าอ่ะ
ไปเถอะ เดี๋ยวดาวไปรออยู่บ้านนะพ่อ
เออไปไปวุ่นวายใช่ปะ
บริษัทของเรายินดีร่วมงานกับคุณนะคะ
ยินดีเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยนี่เราก็เลิกงานแล้วเราจะไปไหนกันต่อไหม
นี่ไปตลาดไหมไปซื้ออะไรกินเถอะ
ก็ดีนะนี่ก็ต้องซื้ออะไรกลับช่วง
เอาพี่อ้น
อ้าวพี่
นั่งก่อนนั่งก่อนพี่ ยินดีด้วยนะพี่โปรเจกต์ผ่านแล้วอ่ะ
ยินดีด้วยนะคะพี่
โปรเจกต์เนี่ยก็มีพวกเราที่คอยช่วยกันนั่นแหละ แล้ว เลิกงานแล้วไม่ไปไหนหรอ
เราจะไปตลาด
ใช่ค่ะพวกหนูว่าจะไปหาอะไรกินกันเหรอพี่ไปด้วยกันไหม
ไม่อะพี่ว่าจะกลับห้องดีกว่า
อ่าแล้ววันหยุดยาวนี้พี่ไปไหนไหมคะเนี่ย
อืมวันหยุดยาวเนี่ยพี่ว่าจะกลับบ้านไปดูแลพ่อสักหน่อยเห็นว่าพ่อไม่สบายด้วย
ก็ดีนะคะพี่แกก็แก่แล้ว
ใช่ใช่ใช่งั้นไม่เจอกันนะพี่
โอเคงั้นพี่ไปก่อนนะขอบคุณนะ
แล้วเจอกันนะพี่
ฝากสวัสดีพ่อด้วยนะพี่
โอเคโอเค
จะอะไรวะ เยอะเนี่ย เช้าอยู่
พ่อเป็นไร พ่อ พ่อ พ่อเป็นไรพ่อตื่นก่อนใครอยู่แถวนี้ช่วยดาวด้วย พ่อ พ่ออยู่กับหนูก่อนได้ไหม
ร้องไห้หรอก ดาว เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนบนโลกเกิดมาก็ต้องตาย ไม่ตายวันนี้ก็ต้องตายพรุ่งนี้ เองอยู่นี่ เองก็ตั้งใจเรียนนะ พ่อก็อยู่กับเอง อยู่ในใจเองเสมอนะลูก บอกไอ้อ้นด้วย ไม่ต้องเสียใจ ที่มีผมดูแลพ่อไม่ได้ มันก็คงจะดูแลเองแทนพ่อได้ พ่อเขาตัวมาว่า พ่อดูได้
ไม่เป็นไรนะลูก
พ่อดูแลลูก
หนูยังมีป้า
ที่ ผมฝากไว้ด้วย ผมรู้ว่าผมอยู่ต้องพ้นคืนนี้ จดหมายที่ผมฝากไว้ให้ ให้เงินไป ผมรู้ ว่ามันจะไม่ทิ้งน้องมันไป
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว เรายังมีป้ายังมียังมีพี่ชายที่ยังอยู่ด้วย
พี่จะมาอะไรตอนนี้อ่ะ
เป็นไรเหรอดาว
พ่อเสียแล้ว
เอา อุ้มมาทำไมตอนนี้อ่ะ แกรู้เรื่องที่บ้านแกไหมเนี่ย ลุงแกไม่อยู่แล้วนะ เสียใจด้วย เดี๋ยวพี่ไปดูดาวนะ
พ่อ ผมทำสำเร็จแล้ว พ่อทิ้งผมไปก่อน ผมต้องทำงานแล้วพ่อ ผมไม่ได้ดูแลพ่อ
อ้นเอ้ย ถ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้ พ่อคงไม่ได้รอลูกกลับมาบ้านแล้ว ไม่ต้องเสียใจนะลูก ช่วงหลังมานี้ พ่อทำงานอะไรไม่ได้เลย เจ็บ หายใจไม่ออก แต่สิ่งที่ทำให้พ่อทนอยู่ได้มาทุกวันนี้ คือกำลังใจจากลูกทั้งสองคน พ่อยังจำได้ดีเสมอ ในวันที่ลูกทั้งสอง ลูกสาวลูกชายพ่อ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ภาพพวกนั้นมันชัดเจนในใจพ่อเสมอทุกวัน ลูกเอ้ย ต่อจากนี้พ่อไม่อาจได้อยู่เตือน ไม่ได้คอยห่วง หรือคอยบ่นพวกลูกทั้งสองอีกแล้ว แต่พ่ออยากให้ลูกจำเอาไว้นะ ว่าพ่อภูมิใจในตัวลูกทั้งสองมาก ลูกคือคนที่ทำให้พ่อรู้ว่าชีวิตมีค่าที่สุด พ่อฝากน้องไว้กับลูกด้วยนะ ดูแลน้องแทนพ่อ พ่อรู้ว่าลูกทำได้ ให้น้องยิ้มได้ ในวันที่ไม่มีพ่ออยู่ ดาวเอ้ย อย่าร้องไห้เลยนะลูก พ่อไม่ได้จากไปไกลที่ไหน แค่เปลี่ยนที่อยู่เท่านั้น ทุกครั้งที่หนูมองท้องฟ้า พ่อจะอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้หนูเหมือนเคยทำทุกวัน พ่อรักลูกทั้งสองมากที่สุด รักจนแม้ลมหายใจสุดท้าย ของพ่อ อยากให้ลูกจำเอาไว้นะ
เอ
แม้ว่าพ่อไม่อยู่แล้ว
สั่งฟ้า
แต่ความรักของพ่อจะอยู่กับลูกตลอดไป
บอกว่า คึดฮอดหลายเด้อ ฝากดาวอยู่เทิงฟ้าบังแยงเธอ ฝากแน่เด้อคนเผลอไปบ่คืนมา ขึ้นฮอดหลายเด้อแพง คึดฮอดแฮงคึดฮอดคนอยู่เทิงฟ้า คันเป็นไปได้ศาสนา ให้เฮาได้มา พ้อกัน เอิ้นสั่งฟ้า บอกว่า คึดฮอดหลายเด้อ ฝากดาวอยู่เทิงฟ้าบังแยงเธอ ฝากแน่เด้อคนเผลอไปบ่คืนมา ขึ้นฮอดหลายเด้อแพง คึดฮอดแฮงคึดฮอดคนอยู่เทิงฟ้า คันเป็นไปได้ศาสนา ให้เฮาได้มา พ้อกัน ศาสตร์นี้ฟ้าพระเขาชั่วนิรันดร์ อยู่ทั้งนั้นคึดฮอดกัน แน่เด้อศาสตร์นี้ฟ้าพระเขาชั่วนิรันดร์ อยู่ทั้งสวรรค์คึดฮอดกัน แน่เด้อ
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติกาลยังคืบและคลานเข้ามาคราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน เพียงใด